สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เราก็มาต่อกันคราวที่แล้วเลยนะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 59 นะครับ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับ คราวที่แล้วเราถึงการตรวจสอบสมเหตุสมผลตรงนี้ใช่ไหมคราวนี้นะครับเรามาต่อนี่เลย ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหานะครับ นักเรียนจำได้ไหมว่า สิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยมันจะมีข้อ 1 ถามอะไรใช่ไหม แล้วก็ข้อ 2 ถามอะไรนะครับ ในวันนี้นะครับเรามาทำโจทย์ ปัญหาที่ถามกันในข้อที่2นะครับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นี่ก็คล้ายๆอันเดิมเลยนะครับเอาเขียนเลยครับ สุภาพรเขียนให้ครบนะครับ สุภาพรนะครับ จ่ายค่าปูพื้นกระเบื้องเป็นจำนวนเงิน 30,150 บาท จ่ายค่าทาสีบ้านน้อยกว่าค่าปูพื้นกระเบื้อง 5,900 บาท และจ่ายค่ารางน้ำฝนน้อยกว่าค่าทาสีบ้าน 15,780 บาทนะครับ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ จะสังเกตได้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยจะคล้ายกับ หน้าที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่โจทย์ถามที่คุณครูบอกเลยว่ามันมีถามข้อที่1คืออะไร ถามข้อที่2คืออะไรนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาทำถามข้อที่2กันนะครับ เริ่มเลยครับ นี่ ถ้าสุภาพรเหลือเงินอยู่ 5,600 บาท จะต้องหาเงินเพิ่มอีก กี่บาทจึงจะพอจ่ายค่าทำรางน้ำฝนนะครับ หลังจากนั้นก็มาเลยครับ วางแผนแก้โจทย์ปัญหาให้นักเรียนวาด สี่เหลี่ยมมา2รูปนะครับ สังเกตนะครับมันไม่เท่ากันนะ ช่องแรกนะครับจะเป็นค่าทำรางน้ำฝน 8,470 บาท ช่องที่2จะเป็นเหลือเงินอยู่ 5,600 บาทนะครับ นี่อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการหานะครับ ต้องหาเพิ่มอีกกี่บาทนะครับ จึงจะพอจ่ายค่าทำรางน้ำฝนนะครับ ต่อไปนะครับ ลุย เราก็มาถึง การแก้ปัญหาประโยคสัญลักษณ์นะครับ พอดี คุณครูแยกเป็น2สไลด์นะครับ มันจะได้เห็นตัวใหญ่ขึ้นนะ ถ้าเอามาต่อกันเลย มันจะเป็นตัว มด น้อยเดียวมองไม่เห็นนะครับมาต่อเลยนะครับ ประโยคสัญลักษณ์นะครับ8,470 บาท ลบกับ 5,600 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ลุยเลยนะครับ จ่ายค่าทำรางน้ำฝน 8,470 ใส่หน่วยด้วยบาทนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นเหลือเงินอยู่ 5,600 บาท เขียนด้วยหน่วยนะครับบาทนะครับ หลังจากนั้น อะไรเอ่ยนี่ต้องหาเงินเพิ่มอีกจุดๆตรงนี้เราไม่รู้ใช่ไหม เราดูเครื่องหมายนี่เครื่องหมายอะไรลบนะครับ เอาไปลบกัน ใส่หน่วยเราไว้เลยหน่วยคือบาท0ลบ0ได้0 7ลบ0ได้7อันนี้4ลบ6ได้ไหมไม่ได้ยืม8เป็น7อันนี้ก็เป็น10 4 6ลบ14เหลือเท่าไหร่นับไปครับ6 7 8 9 10 11 12 13 14เหลือ8นะครับ หลังจากนั้น ใส่ลูกน้ำยุงลาย7ลบ5เหลือ2นะครับถูกไหมเนี่ย นักเรียนเช็คคำตอบด้วยนะ โอเคถูกแล้วนะครับต่อไปตอบตอบตอบนะครับเราเขียนก่อน สุภาพรต้องหาเงินเพิ่มอีกจุดๆบาทจึงจะพอจ่ายค่าทำรางน้ำฝนต้องหาเพิ่มอีกเท่าไหร่ เขียนเลยครับเป็นเลขไทยนะ 2,870 บาท ต่อไปก็ตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะครับ ไม่ยากไม่ยาก ปึ๊บ 2,870 บาทน้อยกว่า 8,470 ดังนั้น 2,870 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะครับอย่างที่เคยบอกนะครับสมเหตุสมผลเนี่ยง่ายนิดเดียวนักเรียนสังเกตตรงนี้มันก็คืออะไร คำตอบที่เราหาได้ใช่ไหมครับให้นักเรียนเนี่ยเอาคำตอบเนี่ยมาเปรียบเทียบกับตัวเลข ที่โจทย์กำหนดมาให้เห็นไหม อันนี้มันเป็น 2,000 ใช่ไหมครับอันนี้เป็น 8,000 เมื่อเรามาเปรียบเทียบปุ๊บเราก็ตอบเลยดังนั้น คำตอบที่เราได้นี่จึงเป็นคำตอบที่ สมเหตุสมผลนะครับเวลาเจอข้อสอบจริงๆจะได้สามารถทำได้ สู้ๆแล้วกันนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับขอแจ้ง ตารางเรียนในแต่ละวันก่อนนะครับวันจันทร์อังคารพุธนะครับเรียนอะไรวิชาคณิตศาสตร์นะครับ3วัน วิดีโอนะครับจะอัพลงให้ทุก 9 โมงเช้านะครับส่วนวัน พฤหัสบดีเรียนวิทยาศาสตร์นะครับวันศุกร์เนี่ยให้นักเรียนฝึกทำทักษะ ทำงานที่บ้านนะครับกวาดบ้านถูบ้านล้างจาน นะครับซักรองเท้าซักถุงเท้า สู้ๆนักเรียน หวังว่า จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ